สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระมี เพราะเรามีสาระค่ะ ก็ตามที่มีคน request นะคะ เรื่องของเจ้าหญิงแคทเธอรีน วันนี้เราก็เลยมาจัดให้ตามคำขอนะคะ เรื่องของเจ้าหญิงแคทเธอรีนเนี่ย จะว่าไปแล้วดราม่าเนี่ยน้อยมากเลย เพราะว่าอย่างว่าเธอก็คงแบบเตรียมตัวแล้วนะคะ แล้วก็ระวังเนื้อระวังตัวที่จะขึ้นมาเป็นควีนนะคะ แล้วก็มีหลายคนก็เลยเรียกเธอว่าเป็นคนที่น่าเบื่อนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาเล่าในอีกแง่มุมในชีวิตของเธอนะคะ แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าความพัฒนาของเธอจากวันที่ยังเป็นสาวน้อยแคทเธอรีนจนมาถึงวันนี้ที่เตรียมจะขึ้นเป็นควีนของอังกฤษนะคะ คราวนี้เรามาดูประวัติสั้นๆของแคทเธอรีนมิดเดิลตันก่อน ก็คือเธอเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะดีนะคะ แล้วก็ตอนที่เธอเจอกับเจ้าชายวิลเลียมเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเอ่อมันเป็นเหตุบังเอิญเนื่องจากว่าเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูส์ที่สกอตแลนด์ด้วยกันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเรียนคณะเดียวกันก่อนที่เจ้าชายวิลเลียมเนี่ยจะจะย้ายเอ่อแผนกไป ก็เรียกว่าตอนแรกก็เจอกันก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เหมือนเป็นเพื่อนร่วมคณะเป็นเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัย แล้วก็เพื่อนร่วม dorm เดียวกัน มา spark กันก็ตอนที่ตอนปีเอ่อสองพันหนึ่ง ที่แคทเธอรีนเนี่ยเธอไปเดินแฟชั่นโชว์การกุศลให้กับทางมหาวิทยาลัย แล้วเธอก็แต่งชุด see-through นั่นแหละค่ะ ปรากฏว่าเจ้าชายวิลเลียมเห็นก็หันไปร้องว้าวกับเพื่อนบอกว่าฮอตมากเลย หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็เริ่มต้นนะคะ ก็ดูเหมือนดีแล้วเสร็จแล้วก็สองคนก็มีการเลิกลาชั่วคราวตอนปี สองพันเจ็ด นะคะ อาจจะด้วยความไม่พร้อมอะไรก็ตาม แต่หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าชายวิลเลียมก็คงค้นพบว่าเคทหรือแคทเธอรีนเนี่ยก็คือผู้หญิงที่ใช่ของเขา ก็มีการออขอหมั้นตอนปี สองพันสิบ นะคะ แล้วก็แต่งงานตอนปี สองพันสิบเอ็ด ก็เรียกว่าสองคนเนี่ยคบกันมานานประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ปีนะคะ ก่อนที่จะตกลงแต่งงานกัน ก็เรียกว่าเออเรียกว่ารู้จักกันและกันดีพอสมควรเลย แล้วก็มีสื่อก็ล้อเลียนเธอว่าเป็น Waity Katie นะคะ แต่ถ้าเกิดวันนี้เธอก็อาจจะหันไปยิ้มให้เย็นๆ เหมือนกับบอกว่าก็ฉันรอ แต่มันก็คุ้มค่าการรอนะ เพราะว่าตอนนี้ฉันเป็น Princess of Wales แล้วก็เตรียมจะขึ้นเป็น Queen ของอังกฤษแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าทำไมคนถึงบอกว่าเธอน่าเบื่อ ถ้าจะมองในแง่มุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าชีวิตของเธอค่อนข้างน่าเบื่อ หลังจากที่เอ่อเธอแต่งงานแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูย้อนกลับไปนั่นคือความเปลี่ยนแปลงของชีวิตเธอ ถ้าเกิดเราไปดูตั้งแต่สมัยที่เธอเอ่อ เป็นวัยรุ่นนะคะ แต่งชุดซีทรูเดินแบบหรือการแต่งตัวก็เธอก็เรียกว่าเป็นสาวเปรี้ยวอะแต่ตอนที่เธอแต่งงานที่เธออายุ ยี่สิบเก้า นั้นแสดงว่าเธอพร้อม เธอยินดีที่จะปรับปรุงตัวเอง เข้ากับราชวงศ์เพราะว่าแน่นอนการที่เป็นคนธรรมดากับการที่เข้ามาอยู่ราชวงศ์เนี่ยมันมีกฎระเบียบบางอย่างซึ่งคุณไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนเขาได้เพราะมันเป็นกฎที่มาเป็นร้อยปีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าวันหนึ่งเขาพร้อมที่จะเดินเข้าไปตรงนั้นเพื่อปฏิบัติหน้าที่แล้วเขาก็รู้ว่าวันหนึ่งเขาจะต้องขึ้นเป็นควีนเพราะฉะนั้นก็คือเขาก็รักษาเนื้อรักษาตัวแล้วก็ไม่ค่อยจะมีข่าวฉาวเพราะฉะนั้นสื่อก็ไม่ชอบเพราะว่าพอมันไม่มีเรื่องข่าวฉาวมันก็ขายหนังสือพิมพ์ไม่ได้อะสื่อก็เลยเรียกเธอว่าเป็นผู้หญิงที่น่าเบื่อนะคะนอกจากนี้เธอยังถูกวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มเฟมินิซึมนะคะในแง่ที่ว่าการที่เธอแต่งงานเข้ามาอยู่ในระบบของราชวงศ์เนี่ยมันแปลว่าเธอได้สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองเนื่องจากว่าหน้าที่ของเธอก็คือการอยู่เคียงข้างเจ้าชายวิลเลียมนะคะเขาก็มีความรู้สึกว่าเธอเหมือนกับเป็นเครื่องประดับเธอไม่ได้มีหน้าที่หรือไม่ได้มีอิทธิพลอะไรมากมายที่จะเปลี่ยนสังคมหรือโลกให้มันไปมากกว่านี้แต่ต้องยอมรับว่าในความคิดของตัวเองไม่ได้ว่าเข้าข้างแคทเธอรีนหรืออะไรนะคะแต่กำลังจะบอกว่านี่คือปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะคำว่า feminism ในยุคนี้มันคือทางเลือกของผู้หญิงค่ะมันคือ option ที่ผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าแคทเธอรีนคิดว่านี่คือ option ของเธอนี่คือทางที่เธอเลือกแล้วในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงด้วยกันเราก็ต้องเคารพสิ่งที่เธอเลือกแม้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบค่ะแล้วหน้าที่ของเธอที่เราจะเห็นเนี่ยเราก็มักจะเห็นว่าเธอเนี่ยอยู่เคียงข้างเจ้าชายวิลเลียมเสมอเธอไม่ได้แย่งสปอตไลท์ทุกๆครั้งเนี่ยเธอจะทำหน้าที่เหมือนกับคนที่คอย support นะคะแล้วเราก็จะไม่เห็นภาพเธอเหมือนกับแบบไปแตะข้อศอกเจ้าชายวิลเลียมว่าเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณว่าให้ฉันพูดก่อนหรือแนะนำตัวฉันหรือให้ฉันเดินเข้าก่อนนะคะมันก็เลยเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่ถูกใจในบทบาทของเธออีกอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถจะเถียงได้ก็คือว่าความโดดเด่นของแคทเธอรีนเมื่อเทียบกับเจ้าหญิงไดอาน่านะคะเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยจะมีบทบาทที่โดดเด่นมากเลยอย่างเช่นในตอนเรื่องของพวก เอช ไอ วี นะคะซึ่งพระองค์เนี่ยเป็นกระบอกเสียงหรือปัญหาในเรื่องของ mental health นะคะซึ่งพระองค์เนี่ยได้ทำมาเพราะฉะนั้นบางคนก็จะเปรียบเทียบเธอระหว่างเจ้าหญิงไดอาน่าว่าเจ้าหญิงไดอาน่าอาจจะโดดเด่นกว่าเธอในส่วนนี้ ส่วนถ้าเกิดเราเอ่อย้อนไปดูคำพูดของแฮร์รี่กับเมแกนนะคะ ที่แฮร์รี่เนี่ยออกมาต่อว่าสื่อว่าเหมือนกับแบบเอ่อใจร้ายกับเมแกนหรือว่าพยายามรุกรานความเป็นส่วนตัวของเธอเนี่ยแฮร์รี่กับ โลกอาจจะลืมไปว่าครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่แคทเธอรีนเนี่ยตอนนั้นเธออายุแค่ ยี่สิบห้า ปี แล้วสถานภาพตอนนั้นเธอก็คือเธอเป็นแค่แฟนของเจ้าชายวิลเลียมนะคะ เอ่อคิดว่าเหตุการณ์นั้นน่ะยังอาจจะสามารถหาดูได้ใน YouTube นะคะ ตอนนั้นเธออายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยแล้วก็เธอก็ทำงานอยู่ที่บริษัทแฟชั่นน่าจะชื่อจิ๊กซอว์นะคะ แล้วระหว่างที่เธอเนี่ยเดินกลับมาที่รถเพื่อจะขับรถไม่ว่าจะกลับบ้านหรือไปที่ไหนก็ตามเนี่ยก็ปรากฏว่าปาปารัสซี่เนี่ย เราลุมล้อมเธอเป็นสิบสิบคนเรียกว่าบางคนเนี่ยเอากล้องจ่อหน้าเธอเลยอะแต่ว่าเข้าใจว่าเธอก็น่าจะกลัวนะคะเพราะว่าอายุยังน้อย ยี่สิบห้า แต่ว่าเธอก็รีบเดินแต่ก็ยังยิ้มอยู่นะคะแล้วก็ รีบไปขึ้นรถอะ และหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ไม่เคยออกมา บ่นโวยวายหรือร้องไห้อะไรก็ตามเนี่ยมีแต่ว่าเจ้าชายวิลเลียมเนี่ย ก็ออกมาเตือนสื่อแล้วก็ต่อว่าว่าอย่าไปรุกรานความเป็นส่วนตัวของเธอนะคะเพราะต้องคิดว่าตอนนั้นเนี่ย เธอเป็นแค่คนธรรมดา เธอเป็นแฟนของเจ้าชายวิลเลียมแล้วตอนนั้นก็เนื่องจากว่าเธอเป็นแค่แฟนเพราะฉะนั้น ทางวังก็ไม่สามารถที่จะส่งบอดี้การ์ดไปดูแลความปลอดภัยเธอได้เพราะฉะนั้นก็คือเธอก็ตัวคนเดียว แล้วจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยเริ่มมองเธอในแง่ที่ว่า เออเธอเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้นะคะเธอเป็นคนที่น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นมุมมองที่มองกับเธอเนี่ยมันก็ดีขึ้นเพราะว่าเวลาที่เราไม่ออกมาพูดเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรให้จับผิดอ่ะเพราะบางทีเราพูดแล้วเราอาจจะแบบสื่อความหมายที่ผิดพลาดออกไปคนก็สามารถเอาคำพูดเราไปบิดแต่ถ้าเกิดเราไม่พูดซะเลยเรานิ่งๆแล้วปล่อยให้เรื่องมันเงียบไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ปลอดภัยสำหรับเธอมากกว่า แล้วเรื่องต่อมาก็อย่างเช่นเรื่องของการแต่งตัวนะคะ ก็ต้องเรียกได้ว่าเอ่อเธอก็เป็น คนในราชวงศ์คนแรกๆนะคะที่ออกมา เรียกว่า เอ่อ แต่งตัวในเสื้อผ้าที่เรียกว่าสามารถจับต้องได้ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์หรูตลอดเวลาอย่างตอนที่เธอตั้งครรภ์แล้วเธอก็ซื้อชุดคลุมท้องของมาจาก เอซอส คิดว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเคยซื้อเสื้อผ้าแล้วก็สั่งซื้อเสื้อผ้าหรือพวกรองเท้าหรือเครื่องประดับเนี่ยจาก เอซอส นะคะเพราะเขาขายสินค้าที่มีตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาระดับกลางซึ่งเป็นอะไรที่คนเนี่ยจับต้องได้เพราะฉะนั้นพอเธอซื้อเสื้อผ้าจาก เอซอส มาใส่เนี่ยคนก็แบบฮือฮาเรียกว่าเสื้อผ้าที่ขายหมดในพริบตาคือทุกสีทุกไซส์เนี่ยขายหมด แล้วก็หลังจากนั้นก็เธอก็ยังมีใส่เสื้อผ้าของซาร่านะคะเป็นเดรสสีดำ ตกชุดประมาณสักพันห้าพันหกอ่ะ แล้วมันก็ขายดีขายหมดเลย หรือ เสื้อโค้ทจาก Hobbs เนี่ยก็เรียกว่าเว็บล่ม แล้วก็ยังมีรองเท้าของ Aldo ซึ่งราคาตกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็เรียกว่า restock ไม่รู้กี่รอบนะคะ หรือ เอ่อ เมื่อปีหรือสองปีที่ผ่านมาที่เธอไปออกงานดินเนอร์ แล้วเธอก็แต่งตัวอย่างหรู แต่ว่าเธอใส่ต่างหูของซาร่า เพราะฉะนั้นภาพพจน์ที่ของเธอที่ออกมาเนี่ย มันก็ทำให้คนรู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ เอ่อ สามารถจะเอื้อมถึงได้ แล้วก็เหมือนกับแบบ เธอไม่ได้เป็นเจ้าหญิงที่นั่งอยู่บนก้อนเมฆอะ โดยที่เธอไม่ต้องออกมา บอกกับสื่อหรือไม่ต้องมาให้สัมภาษณ์ว่าเออฉันใส่เสื้อผ้าเหมือนคนทั่วๆไปนะ เธอก็ไม่ต้องพูด แต่ว่าการกระทำของเธอเนี่ยมันเป็นการส่งสื่อสารส่งไปถึงประชาชนได้เอง แล้วประชาชนนี่ก็เหมือนกับแบบ เอ่อรับสื่ออย่างเงี้ยโดยเงียบๆโดยไม่รู้ตัว บางคนก็ซื้อเสื้อผ้ามาใส่ โดยมีความรู้สึกว่าเออฉันก็ใส่เสื้อผ้า แบบเดียวกับเจ้าหญิงแคทเธอรีนนะ ฉันเป็นคนธรรมดาแต่ว่าฉันใส่เสื้อผ้า เอ่อแบบเดียวกันยี่ห้อเดียวกันเลยด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้คนมีความรู้สึกว่าสามารถเข้าถึงเธอได้ และก็แน่นอนเนี่ยเธอเป็นคนที่ เขาเรียกว่า adopt and adapt ก็คือว่า เอ่อกฎเกณฑ์ในราชวงศ์บางอย่างแน่นอนมันก็เป็นเรื่องยากที่คนธรรมดา เคยใช้ชีวิตอย่างธรรมดาแล้ววันหนึ่งต้องก้าวเข้าไปแล้วก็ต้องมีมีกฎเกณฑ์ใหม่ๆอย่างเงี้ยแต่เธอก็เรียกว่าเธอปรับตัวได้ดีพอสมควรนะคะ อาจจะมองว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าตอนแรกๆเหมือนเธอแบบใส่เสื้อผ้าเชยมากเลยเพราะว่า จากคนที่เคยเป็นสาวเปรี้ยวอะแต่พอมาอยู่ในราชวงศ์เธอก็ต้องยอมรับว่าเสื้อผ้าบางบางบางอย่างเนี่ยมันก็ใส่ไม่ได้ถ้ามันเปิดเผยเนื้อตัวจนเกินไปแต่ว่าเธอก็ เริ่มที่จะด้วยความที่เธอโตขึ้นแล้วเธอก็มีความมั่นใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นในการเลือกเสื้อผ้าของเธอในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมามันเรียกว่าเปลี่ยนไปมากจากเมื่อก่อนเนี่ยมันดูออกจะเชยๆหน่อยๆหรือเป็น เด็กสาวจนเกินไปเนี่ยมันก็ออกมาในแนวที่ว่าดูทันสมัยขึ้นดูสง่าแล้วก็คนดูก็มีความรู้สึกว่าเออประทับใจในความเปลี่ยนแปลงของเธอ ถ้าเราจะดูในกรณีตัวอย่างที่มันต่างกันก็คืออย่างเช่นตอนที่เมื่อเร็วๆนี้เมแกน มาร์เคิลเพิ่งออกมาให้ พูดในงานงานหนึ่งแล้วเธอก็พูดเหมือนว่า ชีวิตเธอตอนอยู่เป็นราชวงศ์เนี่ยลำบากมากเลยเพราะว่าเธอต้องใส่ถุงน่อง ทำให้ไม่ว่าจะเธอต้องการจะสื่อเหมือนกับแบบให้มันเป็นเรื่องโจ๊กหรือว่าอาจจะมีเหน็บแนมหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ภาพที่มันออกมาแล้วมันดูไม่ดีเพราะว่าคนก็มีความรู้สึกว่าแหม มันลำบากอย่างนั้นเลยเหรอคนธรรมดาอย่างเรามีความรู้สึกว่าให้ฉันใส่ถุงน่องเจ็ดวันก็ได้นะ แล้วให้ฉันไปเปลี่ยนสถานะกับเธอนี่ฉันก็เอานะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า บางครั้งการไม่พูดนะมันดีกว่าการพูดเพราะว่าเวลาที่คุณพูดคำพูดออกมาคำหนึ่งเนี่ยไม่ว่าความตั้งใจคุณจะเป็นยังไงก็ตามแต่สื่อเนี่ยมันสามารถบิดได้ สามารถตีความหมายไปอีกอย่างหนึ่งได้นะคะ เมื่อตอนช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งเธอหายไปเพราะว่าเธอมี โรคร้ายเนี่ยนะคะ แล้วปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ แต่ว่าเธอหายไปจากหน้างาน แน่นอนสื่อก็ เล่นงานเธอแบบมีข่าวประโคมทุกวันเหล่าเซเลบเอาไปล้อเลียนเธอ เป็นเวลานานแล้วเธอก็ยังไม่ออกมานะคะ เธอรอ เธอรอจนวันที่เธอพร้อม แล้ววันนั้นเธอก็อัดวิดีโอนะคะ ง่ายๆเลยอะนั่งอยู่นะคะ แล้วก็พูดสื่อสารกับประชาชนทั้งโลก เล่าว่ามันเกิดอะไรกับเธอนะคะ ว่าเธอต่อสู้กับ โรคร้าย แล้วก็อธิบายถึงความยากลำบากว่า เหตุผลบางส่วนเป็นเพราะว่าเธอมีลูกที่ยังเล็ก และแน่นอนเธอเป็นห่วงความรู้สึกของลูก ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเธอพูดอะไรออกไป แล้วก็แบบ ความรู้สึกของลูกที่ต้องไปเผชิญกับเพื่อนที่โรงเรียนหรือสังคมเนี่ย แล้วเธอก็บอกว่าเธอขอเวลา ให้เธอเนี่ยดูแลตัวเอง แล้ววันหนึ่งเมื่อเธอพร้อมเนี่ย เธอจะออกมา เท่านั้นแหละค่ะ แล้วในนั้นไม่มี คำตำหนิสื่อ ไม่มีการต่อว่าใคร ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวนะคะ แต่ว่า สิ่งง่ายๆนั่นแหละค่ะที่เธอสื่อสารโดยตรงเนี่ย มันได้ใจคนทั้งโลก คนที่ไม่ชอบเธอยังเห็นใจเธอว่าเออ เธออยู่ในสภาวะแบบนี้นะ แล้วเธอก็ไม่บ่น เธอก็ไม่ได้ต่อว่าใคร แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ พลังโซเชียลนั่นแหละค่ะ ที่ไปกดดันสื่อจนสื่อต้องออกมาขอโทษ หรือเซเลบเนี่ยต้องออกมาขอโทษ แต่เจ้าแม่คิมเคไม่ได้ขอโทษนะคะ เธอทำเหมือนกับแบบชีวิตนี้ฉันไม่เคยพูดอะไรแบบนี้ แล้วเธอก็เงียบๆไปอย่างนั้นเอง แต่นี่มันคือเอ่อ วิธีการของเธอ ซึ่งถือว่ามันเป็นชั้นเชิงที่สำคัญก็คือ เธอไม่ได้ออกมาทีเดียว แต่เธอรอจัง- จังหวะเวลาที่มันใช่ ที่มันพร้อมและมันเหมาะสม หรืออีกอย่างกรณีหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือเรื่องของภาพ ที่เธอแจกสื่อ นะคะ ที่เอ่อเป็นภาพที่เป็น Photoshop เนื่องจากว่าโดยส่วนตัวนะ แคทเธอรีนชอบถ่ายรูป แล้วเธอก็มีความสนุกกับการแต่งรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วสมัยนั้นเนี่ยเวลาที่มีภาพออกมาจากทางราชวงศ์ที่เป็นภาพส่วนตัวเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็ จะแจกสื่อแล้วสื่อก็เอาไปตีพิมพ์ ตอนนั้นก็เธอก็เนื่องจากอยู่ในสภาพ ร่างกายที่ไม่แข็งแรงภาพของเธอมีการ Photoshop จริง สื่อก็เล่นหนักเลยใช้คำว่าเป็น fake photos นะคะ ซึ่งเธอก็เร็ว ออกมายอมรับโดยตรงว่า เธอ Photoshop จริง พอภาพออกมาแล้วมัน คือถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้แต่ว่าสื่อเนี่ยเขาก็คอยจับตาอยู่แล้วมันก็เห็นว่าเออมือนี่มันผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย เธอก็ยอมรับว่าเออเธอทำอย่างนั้นจริงนะคะ แล้วที่แสบมากก็คือ เธอไม่ได้ต่อว่าอะไรนะ เธอมายอมรับแต่หลังจากนั้น เธอก็มีวิธีของเธอก็คือเดิมที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยทางราชวงศ์เนี่ยก็จะแจกภาพผ่านสื่อแล้วสื่อเนี่ยก็ไปตีพิมพ์ เธอก็คือประมาณว่าก็เล่นงานฉันใช่ไหมว่าฉันเป็น fake photos เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ฉันโพสต์ภาพเนี่ยผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเอง สื่อก็เงิบเลย คือปกติเนี่ยได้รูปจากทางราชวงศ์ไปเขาไปตีพิมพ์ในหน้าหนังสือพิมพ์มันก็มีคนซื้อเพราะมีคนชอบพวกนี้ใช่ไหมคะก็ปรากฏว่าสื่อก็เงิบเพราะว่าแคทเธอรีนก็บอกว่าจากนี้ไปใครอยากได้รูปของบ้านเราไปดูในสื่อออนไลน์ของเราเองเลย ก็คือไม่ต้องผ่านสื่อเลย ก็คือเธอมีของเธอเอง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นวิธีง่ายๆของเธอนะคะ แคทเธอรีนไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่พูดเยอะนะคะ แต่ว่าทุกการย่างก้าวทุกท่วงท่าของเธอเนี่ยเรียกว่าเธอคิดมาก่อนแล้วว่าเธอควรจะทำอะไรและในเวลาไหนนะคะ เธอไม่ต้องออกมาบ่น เธอไม่ต้องออกมาแถลงการบ่อยๆ คือมันต่างจากคติของราชวงศ์สมัยก่อนอยู่บ้าง ก็คือเดิมเนี่ยสำหรับราชวงศ์ก็คือ no complain no explain ไม่ออกมาโต้แย้งโต้ตอบหรืออะไรก็ตาม แต่ของเธอนี่เรียกว่าเป็นเวอร์ชันที่เรียกว่าอัปเกรด ก็คือมีชั้นเชิงมากขึ้น เพราะฉะนั้นเธอจะไม่ใช้แถลงการของทางราชวังของบักกิงแฮม แต่เธอจะออกมาสื่อสารกับประชาชนโดยตรง ซึ่งมันทำให้คนรู้สึกเข้าถึงมากกว่า เพราะเวลาที่เป็นการแถลงการเนี่ยมันเป็นข้อความที่ทางบักกิงแฮมอาจจะมาพูดพูดพูดอ่านอ่านอ่าน แต่การที่เธอพูดเองสื่อเองเนี่ยมันได้ใจประชาชนมากกว่า เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าเธอเป็นคนที่ใช้ความเงียบให้เป็นพลัง และเราถึงได้บอกว่าบางทีความยินยินของเธอเนี่ยแหละมันคือการเล่นหมากเกมยาว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ